สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาทำหมูหมักนมสดนะครับ เบื้องต้นเราก็จะผสมในส่วนของ ซอส แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วกับน้ำตาลปี๊บก่อน เพื่อให้มัน ละลายกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คนๆไปก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะละลายกันนะครับ จนมันละลายกัน หลังจากที่น้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของผงปรุงรสหมูนะครับ แล้วก็กระเทียมพริกไทย เข้าไปเลย เทลงในถ้วยเลยก็ได้นะครับ เพราะไหนๆแล้วเราก็จะผสมอยู่แล้ว เกลือ แล้วก็ คนสักพักนึงนะครับ ให้มันละลาย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูลง หลังจากทุกอย่างละลายดีแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการคลุกเคล้า ให้เข้ากัน ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ เบกกิ้งโซดานะครับ เราก็จะขยำอย่างนี้ไปประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ เพื่อให้ หมู กับเครื่องปรุงเข้ากันทั้งหมด หลังจากที่ ทำการ นวดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ก็จริงๆก็คือยิ่งทิ้งไว้นานก็ดีก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งเราก็จะใส่แป้งนะครับ เพื่อจะเพิ่มความกรอบอันนี้คือแป้ง ข้าวเจ้านะครับ แป้งข้าวเจ้าเพื่อให้มันกรอบ อันนี้เซฟแพ็คในส่วนของ ที่เป็นสูตรที่เขาเป็นใส่กระเทียมพริกไทยมาแล้วนะครับ ก็คือยิ่งเพิ่มความหอมของกระเทียมพริกไทยที่เราใส่เข้าไปอีก เราก็จะนวดให้มันเข้า ให้ทั่วหมูไปอีกประมาณสัก15-20 นาทีเหมือนเดิมนะครับ จำว่าทุกอย่างก็คือประมาณ 15-20 นาทีนะครับ แล้วก็นวดไปอย่างนี้แหละ หลังจากที่เรานวดไป 15-20 นาที แล้วทีนี้ก็เราก็จะ ทำการ ใส่ภาชนะแล้วก็แพ็คลง ไว้ใน กล่องน้ำแข็งหรือไม่ก็เป็นตู้เย็นแต่ไม่ใช่ห้องฟิตนะครับคือชั้นเย็นธรรมดาถ้าเป็นไปได้ก็คือผมปกติผมจะก่อนที่จะทอดขายอ่ะผมก็จะทิ้งไว้1คืนแล้วก็อีกวันหนึ่งผมถึงจะทำการเอามาทอดนะครับอันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนของการหมัก แล้วทีนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่ถุงแล้วก็ แพ็คแล้วก็แช่ตู้เย็นห้องธรรมดานะครับไว้หรือไม่ถ้าเพื่อนๆมีในส่วนของ กระติกน้ำแข็งก็คือเอาใส่กระติกน้ำแข็งไว้ก็ได้นะครับทิ้งไว้1คืนแล้วก็ทำการทอดครับผมขอบคุณครับ